ถ้าชอบดูละครเรื่องกู้ภัยหัวใจสู้ สามารถดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ www.oned.net นะคะ
นี่มันยังไงเนี่ย ดูซิได้ลูกคืนมาแล้วเนี่ยทำไมดูเหงากว่าตอนไม่มีลูกอีกอะฮะ
ถ้าใช่ลูกจริงๆอะก็ไม่เหงาแบบนี้แล้วค่ะ
นี่
ขอโทษค่ะ
ที่หลังอย่าพูดอย่างนี้นะ
ค่ะ
ทำยังไงดีเนี่ยฮะ ให้พิมพ์สดชื่นขึ้นมาได้เนี่ย ฉันสงสารเขาจริงๆเลยอะฮะ
จะทำอะไรอีกล่ะคะเดี๋ยวก็เกิดเรื่องอีกอะค่ะ
นี่แน่ขอตีจริงๆแล้วนะ พูดไม่เข้าหูเลยไม่รู้ล่ะคิดมาเดี๋ยวนี้ทำอะไรกันดี คิดสิ
ค่ะ
คิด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 
อุ้ย อย่าเร่งสิค่ะอย่า
โอ้
โอ้ย
ย
คิดออกแล้ว
คิดออกแล้ว คิดว่ายังไง บอกมาสิไม่บอกบอกไม่ โอ้ยบอก
ไม่บอก อยากร้องอีกใช่ไหม อยากร้องอีกใช่ไหม
โอ๊ยไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะบอกมาเดี๋ยวนี้จะบอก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 
โอ๊ย
ที่ไหนกันนั่นน่ะ
อันตรายมากเลยนะคะเนี่ย
อุ้ยตกลงมาได้ยังไงเนี่ย
มีใครบาดเจ็บไหมจ๊ะเนี่ย
ไม่มีค่ะ
แล้วมันหักลงมาได้ยังไงอะ
ไม่ทราบเลยค่ะคุณพิมพ์
โอ๊ย
นี่ เราจะทำยังไงดีคะเนี่ย
พิมพ์ไม่ต้องกังวลนะพี่โทรไปขอความช่วยเหลือเรียบร้อยแล้ว
โทรไปขอความช่วยเหลือ ใครคะ
บ้านครูอารีค่ะ
มดแดง มดแดง ไปไหนเนี่ยมดแดงอยู่หรือเปล่า มดแดง
เอาเฮ้ยไอ้มดแดงน้องขวัญมาหาเนี่ยคงจะแอบไปก่อเรื่องอะไรไว้อีกแล้วใช่ไหมไอ้เด็กผี
อยู่นี่
มดแดง
เอือขวัญ มดแดงบ่เทอีหยังเย่ตาเอียงเด้
ไม่ใช่ มดแดงพี่ขวัญหาทางให้มดแดงกลับเข้าบ้านได้แล้วนะที่นี่มันอันตรายเกินไป
ไอ้ยะข่าวดีในที่สุดก็จะได้กลับบ้านแล้วเหรอยินดีด้วยนะ
โอ้ ตี แล้วสิกลับจังไหน
บ้านของแม่มดแดงเขาขอความช่วยเหลือมาที่มูลนิธิพอดีไปกันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขวัญ แล้วไผสิดูแลแม่แก้วกับพ่อเชน
นั่นสิเอาไงเลยทีเนี้ย
เดี๋ยวแม่ครูแวะไปดูให้ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่โทรหาพี่ก้านกับยีก่อนนะ ไม่รับสายอะ
ไงเป็นงั้นน่ะไม่มีใครรับสายเลยเหรอน้องขวัญลองโทรไปอีกทีมะเผื่อจะรับ
เอื้อขวัญ ลุงจามา
มองซ้ายแลขวาสอดสายสายตาท่าทางแปลกๆเหมือนหาอะไรอยู่ล่ะ
จ้าไปไหนมาจ๊ะ
เขาว่าจะรีบกลับบ้านไปกินข้าวอ่ะก็เลยแวะมาดูยายแก้วเขาหน่อย
อ๋อแม่เพิ่งหลับไปเมื่อกี้เองจ้ะ
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไร
จ้า มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ หรือว่า ฟ้าไปทำอะไรหรือเปล่า
เปล่า ไอ้ฟ้าไม่ได้ทำอะไรหรอกแค่ เขามองหาไอ้หยีอะ แล้ว วันนี้ไอ้หยีได้มาช่วยแกปะวะ
เนี่ยขวัญโทรหาก็ไม่รับทั้งพี่ก้านแล้วก็หยีแปลกมากไม่รู้ไปไหนกัน จ้า มีธุระด่วนอะไรหรือเปล่าจ๊ะ อ้าว เดินไปซะเฉยๆ
นั่นสิถามอะไรก็ไม่ตอบแปลก
ไปมดแดงเราไปกันเถอะ
โชคดีนะมดแดงอย่าลืมคิดถึงพี่ไข่บ้างล่ะ
มันจะรีบไปไหนอะตะโกนเรียกอะมันไม่สนใจเลยอ่ะจ้าไปไหน นุ้ยถามไม่ตอบ จ้า ถามก็ไม่ตอบเหมือนลูกสาวเลยอะเดินดุมๆไปไก่ก้านอะถามทักแล้วก็ไม่ตอบ
นะ แกเห็นไอ้หยีเหรอ ไอ้หยีกับไอ้ก้านมันไปไหน
จะไปรู้เหรอก็บอกแล้วไงว่าทักแล้วไม่ตอบ
แล้วมันไปทางไหน
ไม่รู้ไม่ทันได้มอง
แกต้องรู้สิ
ก็บอกว่าไม่รู้
ไม่รู้ได้ไงแกต้องรู้แกต้องรู้แกต้องรู้
เอ๊ะจ้าไม่รู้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 
นี่เดี๋ยว ถ้าแกไม่รู้นะวันหลังถ้าเล่นไพ่อีกฉันจะไปจับแก
เสียใจวันนี้ฉันไม่ได้เล่นไพ่ฉันเล่นปั่นแปะไป
เฮ้ย อะไรของมันวะ โอ้ ต้องใช่อย่างที่ฉันคิดไว้แน่ๆ
อุ้ยมากันแล้วเดี๋ยวอึ่งไปเปิดประตูก่อนนะคะ อุ้ยมาทันเวลาพอดีเลย
โอ้ยดูสิเนี่ย ยิ้มได้แล้วเนอะ
ค่ะค่ะว่าไงนะคะ
ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรจ้ะ
พี่พิมคะ
ฮะ
พอดีพิมมีขนมนะคะพิมอยากจะเอามาเลี้ยงเด็กๆ
เอาสิได้เดี๋ยวให้อึ่งช่วยจัดการเนาะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพิมไปจัดการเองค่ะพิมจะได้ไปเลือกขนมอร่อยๆมาให้เด็กๆเขานะคะ
เอาอย่างนั้นเหรอ ได้เดี๋ยวพี่ไปช่วยนะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวปล่อยให้เขาจัดการกันไปก่อนพอเขาทำเสร็จเรียบร้อยนะเขาก็จะได้กินขนมอร่อยของพิมพ์ไง นะ
ค่ะ
ไป
นี่มันชุดบ้าอะไรเนี่ย สีก็ทุเรศ ตัดเย็บก็ไม่ดี โอ้ยเสียดายตังค์อะ สีชมพูเหรอ บ้ามาก ใครจะใส่ โอ้ยของไม่ตรงปกสักอย่าง โอ้ย สั่งใหม่ก็ได้วะ มันนางขวัญนี่ เก็บมาทำอะไรอ่ะ แล้วทำไมทำท่าแปลกๆอย่างนั้นน่ะ
ได้ เดี๋ยวฉันจัดการเอง อีกแล้วเหรอนางตัวสอด อยู่ดีไม่ว่าดี สารแหน่นักใช่ไหม
โอ้
ว้ายน้องขวัญน้องขวัญเป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมลงไปนอนอย่างนั้นนะคะ
อ๋อ
โอ๊ยเดี๋ยวโอ๊ย ลื่นเหรอคะ
อ๋อ เปล่าค่ะ
มีตะไคร่หรือเปล่าคะเนี่ยแถวนี้
อ๋อ พอดีขวัญสะดุดขาตัวเองล้มค่ะ
ดีนะคะไม่ถือเลื่อยมาด้วยอ่ะแล้วเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่อึ่งไปค่ะเราไปทำงานกันต่อดีกว่านะคะ
ค่ะ ว้าย แผล น้องขวัญ น้องขวัญแผลเต็มเลยอ่ะไว้ที่เข่าก็มีอายแล้วเจ็บมากไหมคะเนี่ย ยังจะยิ้มอีก
เจ็บมากไหมลูก
ไม่ค่ะคุณน้า
เพราะป้าแท้ๆเลยอ่ะตามหนูมาเจ็บตัวน่ะ เพราะเธอนั่นแหละ
เอา ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะคุณอิม
หรือไม่จริง
อยากโดนเหรอคะ
อุ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เขาเกี่ยวอะไรด้วยคะพี่อิ่ม
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวอะไรเลยอ๋อเกี่ยว อึ่งอ่ะมันขัดหน้าบ้านไม่ดีไงหนูของขวัญนะเขาก็เลยลื่นล้ม
เสร็จแล้วล่ะจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกินขนมด้วยกันก่อนนะ แล้วก็ค่อยกลับไปทำงาน เดี๋ยวฉันจะช่วยด้วยจ้ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันจะได้ออกกำลังกายบ้าง
ใช่เลย นี่ขนมน่ากินมาก เตรียมไว้ให้ละ ไปอึ่งไปค่ะ ไป
คุณน้าคะ หนูถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
มีอะไรจะถามนะจ๊ะ
โถนั่น ขวัญขอโทษนะคะที่เสียมารยาท ขวัญสงสัยตั้งแต่มาจับงูแล้วอะค่ะ ว่าจะถาม
โถนั่น กระดูกลูกชายน้าเองอะ
มดแดง
หนูขวัญว่าอะไรนะจ๊ะ
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ หายสงสัยแล้ว
มีอะไรจะถามก็ถามได้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องเกรงใจ
งั้น หนูขอถามอีกนะคะ ลูกคุณน้าชื่ออะไรเหรอคะ
ลอยเข้ามากู้หัวใจข่อยแน่ กู้ด้วยใจของเจ้าเฮ็ด CPR
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้นะครับ ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ www.oned.net แอปเดียวที่จะรวมละคร ซีรีส์ วาไรตี้ซิทคอมจากช่องวัน 31 และช่อง GMM 25 และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น GMM TV หรือว่าเช้งนะครับ ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้ได้เลย